สวัสดีค่ะ ทำน้องดีๆผมมันอายุอันยะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดั้มซิ่งนะคะ ผมฟูจัง โอเคก็อย่าเซล <laughs> นะคะ วันนี้เราก็ จะมา ย้ายเสาจากตรงนู้นมาตรงนี้ มาสร้าง มาดูนะคะ วันนี้ก็ใช้รถไถยก โดยคุณพ่อ แล้วก็พี่งา เราจะทำที่จอดรถนะคะ ลงจอดรถ นี่ ตามนี้เลย กว้างนะ ก็จะทำแบบนี้นะคะ อืม แล้วก็ช่วยกันจับ เบาๆนะทุกคน จะมีพี่ชาย เอ่ออันนั้นเรียกพี่พี่สาวแล้วกันนะทุกคน <laughs> พี่ชายกับพี่สาวแล้วก็คุณพ่อนะคะ อืม อ๋อ โอเค อืม <laughs> ลากมาเองนะทุกคนจากตรงนู้น เรียบร้อยนะคะ นี่
เราย้ายตกหลังไว้เหรอ
จะทำกี่ล็อกคะ
สามห้า
สามล็อก
สาม
สามล็อกเหรอคะ
แตงโมเอา ตลับเมตรมาหน่อยค่ะ
ตรงนี้
ก็รูเดิม
นี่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 ถึงนู่น
รูมันอยู่ไหนล่ะคะ
แล้วก็นี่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 ถึงนู่น
เออตัวนี้ วัดวัดเข้ามา
เจ็ดสิบ
จะมีสระน้ำข้างหลังบ้านด้วยนะทุกคน
เมตรสี่สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะมีมะพร้าวอยู่ข้างหลังแล้วก็ จะเป็นแบบมะม่วงบีแบ่งเลยนะมะม่วงเปรี้ยวกับมะม่วงหวาน มันก็ไม่หวานอะ <laughs> ก็มันก็ไม่เปรี้ยวอะทุกคนแต่มันก็ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ มันแบบจืด
อ๋อตอนแรก
ๆมันเปรี้ยวๆนิดๆแต่มันไม่เปรี้ยวเท่าต้นนี้ต้นนี้มันจะเปรี้ยวมาก
เจ็ดสิบ นี่ไงที่ขีดไว้
นี่จะเป็นมะนาว ก็จะแบบเยอะแยะไปนะคะกระพงกะเพรา
ทำไมต้องห่างออกร้อยร้อยเมตรเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
แล้วไก่แต่ไม่มีไก่แล้วค่ะ
เจ็ดสิบ
อ่า
ก็เลื่อนทุกอันเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
ไม่เรื่องโดยเฉพาะตัวนอกกับตัวฝั่งนู้น อันนี้เนี่ยเราขีดไว้เนี่ยไปไป ก็เจ็ดสิบที่ขีดไว้แต่แรกไงเหมือนตัวนู้นไงที่ขีดเจ็ดที่ตีเจ็ดสิบ
อืม
อ่า
ยกแยกแยกเสามานี่เหรอ
ใช่ เพราะเนี่ย
ตกลึกนะ
อู้ลึกเลยโอ้นั้นไม้เมตรหนึ่งเดนี่โอ้
<laughs>
อันนั้นก็เลื่อนมาเจ็ดสิบนี่กัน ครับ นี่
ขยับมาอีกแล้วค่ะ
เตรียมมาอีกเจ็ดสิบ
โอเค กินทุเรียน <laughs> กลางทุ่งนา สดชื่นมากทุกคนแบบว่าบรรยากาศแบบ คิดจะคิดบรรยากาศตอนแบบตื่นมาแล้วเห็นทุ่งนาแบบตอนข้าวมัน เหลืองอร่ามอะไรเงี้ยเนาะแต่ตอนนี้แบบ ยัง ยัง มีแต่หญ้าไปก่อน อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะพี่ไป ชูรส
ต้นชัยยาค่ะ
ชัยยา ชัยยา ไปต้มไปต้มกินนะคะทุกคน
ต้นบักสุรส
ปักชูรส อร่อย แล้วก็จะแบบ มะม่วง มะเขือ แตงโม อ๋ออ๋อขอโทษขอโทษ คุณแม่ยังไม่ได้แต่งหน้าค่ะไม่ให้ไม่ทานค่ะ ค่ะนี่นะคะทุกคนก็จะเป็นรถเสียมิมนะคะ ซื้อมาไว้ประดับบารมีไม่ได้ไม่ได้เอาไปใช้ จะมายม ชื่ออะไรนะชยา อันนั้นแหละ มันจะเรียกว่าชูรสเออ นั่นแหละนั่นแหละทุกคนแต่มันแซ่บดีนะ มะยม ตรงนี้อ่ะทุกคนจะมีต้นสตอนะทุกคน แต่ว่าไม่มีผลให้กินสักที เนี่ย คือแบบว่าไม่ต้องตัด ตัดต้นมะม่วงออกก่อนไหมทุกคน ถึงแบบจะมีสตอให้กินน่ะ ปลูกตั้งนานนะทุกคนไม่ได้กินสักทีของโปรดด้วยนะ ใครมีสตอนะทุกคน <laughs> ชอบมากเลยนะแบบ เอามาไอ้อะไรนะ เอามากินกับ อะไรนะ ปลากระป๋องใส่พริก ใส่ชูรสใส่น้ำปลาหน่อยนึงแล้วก็ใส่หอมเยอะๆซอยหอมใส่เยอะๆแล้วก็พริกนิดเดียวพอไม่ชอบ <laughs> มันก็แบบกินสตอสตอลูกนึงก็คำหนึ่งไปเลยอย่างเงี้ยทุกคนเอาเม็ดหนึ่งก็คำหนึ่งไปเลยอย่างเงี้ย มันแซ่บจริงๆนะไม่ชอบอะแต่ก่อนไม่กินได้ไปเลยพอมาได้กินปุ๊บกินเรื่อยๆก็ชอบไปเลยอะทุกคน แต่ได้กินสตอไม่เป็น <laughs> เนี่ยทุกคนตอนนี้ก็มีนะ มีแต่ดอกดอกมันอะทุกคนแต่มันไม่มีผลให้กินเลยอะเศร้านะ นี่บ้านย่านะทุกคนทำทำทำที่จอดรถให้น้องแตงโม ให้รถดำนะคะ ต้องรีวิวโอ่งด้วยไหมเนี่ยเอาไม่ต้อง วันนี้ไม่ว่าจะไปหว่านแหนะทุกคน แต่ว่าแบบโมแหอยู่ไหนนะ ในบ้าน เสียงไง เสียงแมคโครแมคโครทำงานอยู่อะ เสร็จแล้วมั้งนะทำอะไรกันนำไปดูอีกนะคะ โอ้ยตอกอันนี้ลงซื่อๆอ๋อมีผลไม่ได้แบบพูดให้มันนะเนี่ยแบบขอตอกอันนี้ลงซื่อๆอยากวันแหจน ขอพ่อลงสระนะพ่อว่าไม่เอาไม่ให้ลงสระมันลึกเท่านี้เห็นแต่หัวทุกคน ถ้ายืนก็แบบเห็นแค่หัว มีแหเล็กด้วยอ่ะอยากหวานแหอ่ะทุกคน เนี่ยบ่อน้ำ อยากมากแต่พ่อมาให้ลง พ่อให้หวานอยู่แต่เทิงบนก็เลยแบบไม่เอาแล้วไม่เอาดีกว่า โนโนฉันทำไม่ได้ลงฉันจะไม่หวาน โอเค อุ๊ย
อะไร
เล่นแต่โทรศัพท์ ไม่มีผล <laughs> เก็บกินหมดแล้วทุกคนแล้วคืออะไรนะมะม่วงหัวช้างเยอะมากว่าจะถอนต้นหนึ่ง มันเยอะเกินอะไม่มีคนกิน แต่แบบเอาไปทำอะไรนะ มะม่วงกวนอะอร่อยนะทุกคนแซ่บ หืม นี่อาจจะโมเยอะมากกว่าเห็นเห็นงานที่พ่อทำนะ เหงื่อออกอะร้อนมาก นี่มันจะมาหาแหนะคะทุกคน ติดตามได้คลิปหน้านะแหอยู่ใส่บ่ นี่หาแหก่อนทุกคนติดตามได้ในคลิปหน้านะวันนี้ตอนนี้ยังไม่ตื่นนะทุกคนดูหน้า หน้าดำปีหมดเลยอะมีคนทักว่าดำด้วยอะ ช่วงนี้เข้มขึ้นนะเราอะหน้าทักว่าปะเนี่ย จริงๆนะทุกคนคือแบบ ช่วงนี้เราเข้มเข้มขึ้นหรือเปล่าแบบเนี้ยเขาก็บอก แบบขึ้นหน่อยหรือเปล่ามิ่งก็เลยบอกว่าอ๋อน่าจะไม่หน่อยนะคะไม่ว่าเยอะอยู่ แบบเป็นเป็นคนรู้จักกันนะคะ มิ่งเดินหาแหกันนะทุกคนโอเคค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ